สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่าครับ มื้อนี้มาพร้อมสาวสีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ เสื้อแดงปากแดง <laughs> ถ้าบ่แดงนี่บ่มีแฮงย่าง
แม่น
สุดยอดครับพี่น้อง เอ้า พาพี่พาน้องมากินย่างเนื้อหมูครับ ย่างติดมันกับอิหยังเกาะ
บักไข่หลัง
บักไข่หลัง เขาเอิ้นว่าบักไข่หลังเนาะพี่น้องเนาะ
ไข่หลังหมู
ไข่หลังหมู โอ้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกละ อ๋อ เสียงนกเขาขันคือขันดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เอา บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้เย็นว้อยๆ หลังเกี่ยวข้าวครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง แปนเอิดเติดเลยครับ แปนเอิดเติดแบบ แดดมานี่แฮงคือจั่งยามแล้งนี่ครับ ไคแน่แต่มีหญ้าเขียวๆ จักหน่อย ทั้งพี้เฮือนพ่อเฒ่าครับ อยู่คนละฟาก มากับซาเล้งคู่ใจครับพี่น้อง พี่ ไนส้ม <laughs> ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ครับพี่น้อง ฮ่มค้อ เนี่ย ฮ่มค้อนี่ล่ะพอได้บังนะครับ โอ้ย ลมว่อยๆ แต่ว่าทางนอกนี่แดดว่อนยิบๆ เลยพุ้นครับ แดดว่อนแบบฮ้อนนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีลม ลมแบบลมคือจั่งลมหนาวก็บ่แม่นนะ ลมวือๆ มาอยู่ เอา นี่ละบรรยากาศดี โอ้ ทางพุ้นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออกเด้อพี่น้อง ฝั่งทางพุ้น ติดทาง อาจสิมีเสียงรถเสียงลาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งทางพี้ครับ กินกับตำบักหุ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ตำบักหุ่งใส่บักกอกเด้อพี่น้อง พิเศษเลย โอ้ ผักกาดว่ามันเก็บมาสดๆ อยู่ ถืกแดดเรียบร้อยเลย เหี่ยว เอา บ่เป็นหยังดอกครับ <laughs> เดี๋ยวก็จวดแล้ว เดี๋ยวก็กินแล้วครับ นี่มาเบิ่งทางย่างพี้ก่อน โอ้ หม้อสุกแล้ว หม้อสุกแล้ว
นะ ไหม้แล้วก็มี
ไหม้เลย กินแล้วกะนอนเว็น บ่ หึ <laughs> สุกแล้วมั้งนี่
ตากข้าวให้พ่อเฒ่า
บ่ สุกแล้วมั้ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เตาซิ่งครับพี่น้อง นี่ล่ะ ตั้งแต่โดนแล้วเด้ เตาซิ่งอยู่ร้านทุกอย่าง 20 บาท แต่ว่าเตานี่บ่ได้ 20 บาทเด้อพี่น้อง เตานี่ 300 กว่าบาท บ่าวท้าวซื้อมาไว้ เอาแบบหิ้วไปหั้นมานี่ง่ายๆ ครับ โอ้ ไข่หลังมัน เอาแบบใหม่ๆ เด้อ เอาแบบใหม่ๆ สุดยอด โอ้ มื้อนี้
ใหม่ๆ ดำๆ หรือใหม่ๆ สดๆ
ใหม่ๆ แบบบ่ไหม้เลยแหละ เอางามๆ เลย มื้อนี้ได้ยินเสียงนกเขาขันเด้ สาวสีมา นกเขาขันเลยพี่น้องเอ้ย
ถ่วงคนงาม
ถ่วงคนงาม <laughs> มาถ่วงคนงาม
นี่พอเนาะ
เออ พอ พอ ตัวนี้พอ พอดี พอดี เอ้ย งาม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  งามคือคนย่าง นั่น ข่อยไปก่อนแล้ว <laughs> เออ เอาอีกจักหน่อยจั่งพลิก พี้ ย่างแล้วหว่างหั่นนี่ <laughs> ใหม่ๆ หว่างหั่นซอยให้ลูกกับหลานไปแล้ว ลูกกับหลานเอาไปกินแล้วนะครับ ล้างเหล็กย่างใหม่มันดำครับพี่น้อง มา ไฟมอดลงแล้ว ในระหว่างถ่าครับ ตำหมากหุ่งถ่าครับพี่น้อง เบิ่ง สาวสีจัดให้ครับพี่น้อง โอ้ ตำแฮง ไต่ตำเร็วบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันสิมอดกระบอง <laughs> บักพริกสิเข้าตา <laughs> เอา ใส่บักกอก โอ้
บ่ทันได้ใส่มะกอก บ่ทันได้ใส่
บ่ มื้อนี้ใส่บักกอก <laughs> บักกอกอยู่ในต้นเด้ครับ บ่แม่นบักกอกอยู่มือ
บ่แม่นบักกอกนี่
เออ บ่แม่นบักกอกอันนี้ <laughs> บักกอกในต้น โอ้โห ตำสิยันๆ ขึ้นมาเนี่ยนะ โอ้ย พู้นแล้ว
อย่าโสเด้อ อย่าโส
เออ อย่าโสได้ สากได้ติ สากได้ในมือนี่ว่าติ <laughs> โอ้ย แดดเริ่มไล่แล้วพี่น้องเอ้ย แดดก็มา แดดมาไล่ บ่อยากจากพี่น้อง เวลาพัดมาไล่เพิ่นว่าเนาะ บ่อยากไกลพี่น้อง เวลานั้นพัดจองมา เบ้ย ดีเจ ดีเจ ยามเพิ่นสิลารายการนะพี่น้อง บ่าวท้าวเอาแบบนั้นบ่เนาะ <laughs> เออ นะ เบ้ย แอมตำเลย เอา พลิกไว้ ปาไปส่ำนี่ละ มาเบิ่งทางสาวสีพี้พี่น้อง โอ้ มีดบ่
สอได้บัด
โอ้ สอได้มีดได้บัดติ
สอได้มีดได้นี่
โอ้ย บักพริก ตำจั่งใด๋จนปากโคกบาน <laughs> ปากโคกก็บานอยู่แล้วเนาะ ใส่บักเขือเคือนำ
ใส่มะเขือเขือจักหน่อย
ใส่จักหน่อยครับ บางท่านเพิ่นก็สิบ่ใส่ได้บักเขือเคือ มันสิใส่แต่บักกอก บักนาว บักนาวบ่ทันใส่ก็ได้ ใส่บักกอก ระวัง ระวังมีดปาดเล็บเด้ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ บักกอกก็กำลังพอดีเนาะ ใส่มาซิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด ซิมเบิ่งบักกอกพี่น้อง
บ่ซิมบักกอกนำข่อยบ่
บักกอกก็ส้ม ส้มๆ หวานๆ ใส่ในมันนำ
เดี๋ยว ตอนนั้นในมันบ่งาม
บ่ ยั่ว ยั่วให้เข้ากันครับบัดทีนี้
ลืมเอาทรพีมานำ
อันนี้ทรบวงนี่
ทัพพี ทัพพี
เออ นี่แหละนี่ เอาทับบวงเนี่ย บ่ได้เอาทัพพีมาก็เอาทับบวงเนาะพี่น้อง
ใส่นี่ก่อนเด้อ
อย่าใส่หลายเลยเด้อ
บ่ใส่หลายเทื่อนี้ พอ
ใส่หลายบ่ได้
ใส่หลายบ่ได้ มันสิร่น
โอ้ ปลาแดกปุกเก่า เฮ้ย น้ำบ่อุดตัวไว้ ตัวนี้เป็นจงลวงเนาะ ใส่หลายเค็มหลาย <laughs> ใส่แล้วมันสิเค็มซะแล้วเนาะ
บ่าวท้าวเพิ่นมักเค็ม
ทางพุ้นเอาแบบใหม่ๆ โลด ปาให้ฟดจอดๆ อยู่ทางพุ้น โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หอม
ตำจุ๊ๆ
หอม หอม หอม
ซิมจักหน่อยก่อน
เอา ส่ำนี้ละ โอ้ นี่ล่ะ ตำแบบง่ายๆ ตำแบบบ้านๆ นี่นะครับ มันสิแซ่บ ใส่ซิมเบิ่งดู ข้อยคิดว่าแซ่บแล้ว
โอ้ย บ่ทันได้ทั่วอยู่
แนมเบิ่งสีกับฟังกลิ่นนี่ โอ้ย หอม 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 หอม
ฟังกลิ่น
ฟังกลิ่น โอ้ย บ่แม่น ดมกลิ่น ฟังกลิ่น ใส่เบิ่ง
สริม
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ้นนะ โอ้
เป็นจั่งใด๋ แซ่บหรือบ่
รสชาติ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอา พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมสาวสีครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับ มื้อนี้แดดๆ ครับ ทางหลัง มันอาจสิสะท้อนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สะท้อนหยังวะติ สะท้อนความสว่างเข้ามาทางในมันมืด หน้าบ่าวท้าวก็เลยดำครับ
บ่ยอมรับเลยเนาะว่าเจ้าของดำ
แต่ว่าหน้าสาวสีนี่ โอ้ ขาวเบิ่นๆ เอ้า มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวท้าวพาพี่พาน้องมากินตำหมากหุ่งครับ เอาแบบง่ายๆ ตำหมากหุ่งกับย่างอันไข่หลัง ย่างไข่หลังหมู นี่ครับ จักเห็นบ่เห็น กับเนื้อหมู ใส่กับผักกาดเบิ่ง เก็บมาว่ามันเก็บมาใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย ถืกแดดถืกลมเหี่ยวหมดพุ้นน่ะ เหี่ยวเบิดแหละ <laughs> กับผักหอมนำ กับบักแตงของมักสาวสี มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้
มื้อนี้พิเศษเด้อ ตำหมากหุ่งใส่มะกอก
ตำหมากหุ่งใส่มะกอก บ่เว้าหลายยายห่าง จวดเลย
ใส่มะกอกตัวนี้
บ่เอาตัวนั้น
<laughs> ตัวนี้แซ่บได้บ่อยาก
กอกโคกเอาไว้โลด มาพี่น้องมา
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ
ปั้นเขาจักหน่อย ค่อยเอาไว้ทางพี้ เอาไว้ทางพี้ก็ได้
เออ ไว้ทางใดก็ไว้
เออ เอา
คนละยุบ
ยุบโลด ยุบคำใหญ่ๆ เบิ่งก่อนนะ มันเป็นจั่งใด เบิ่งฮองท้องก่อน
โอ้ย ซ้ำยุบหั่นล่ะ
ห่วย ยุบใหญ่เนาะ ไง
แซ่บ
บ่คือกินตำอันปลาหมึก แดดก็พอดีคัก
บ่กล้ายุบหลาย มันจวดโพด
จวดแหละ เอาคำใหญ่ๆ มันแซ่บ
ท้องยังบ่ดีปานใด แซ่บเนาะ หมากไข่หลัง
โอ้ ตำใส่บักกอกมันสิหวานๆ จักหน่อย
มันสิเป็นเปรี้ยวๆ แบบ เปรี้ยวๆ หวานๆ จั่งใด๋ อ่ะ คำข้าว
คำเนี่ย
แน่ หวีออกกินหยังล่ะ
มันเหนียว <laughs> เดือดกระหน่ำมั่ว ส่องใส่หน้าผากล้านเลย สิหลบจั่งใด๋เนาะ ฮะ เดี๋ยวมันก็เซาดอก ขนาดอยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่เด้นี่พี่น้อง เกลือเปาะกรอบดี น่า หลบจักหน่อย
หลบแดด
แดด
เออ ให้มันส่องหน้าผากเหลื่อมเนี่ย
พอดีถืกเลยพุ้นน่ะ เป๊ะเลย เอา ยามันจักหน่อยมันก็ไหลไปดอกตะเว็นเนาะพี่น้องเนาะ
ยุบหลายๆ โลดเจ้า ตำเองเผ็ดเองค่ะพี่น้อง
เคลียร์ขึ้นมา ค่อยๆ เคลียร์ ย่านพี่น้องเข็ดแข้ว คือมีพี่น้องเพิ่นแนะนำมาว่า อยากให้เปลี่ยนถาด กะเปลี่ยนอยู่ครับ แต่ว่าคือใช้พลาสติกนี่ คันเฮามาใส่กับพริกกับเกลือนี่ แม่น
มันสิมีสาร
แม่น ก็พยายามค่อยๆ ตักเอาครับ แต่ว่าเพิ่นก็แนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณที่เพิ่นแนะนำนะครับ <laughs> เพิ่นว่ามันเข็ดแข้ว บ่าวท้าวก็ลองเบิ่งเอา มันก็สิเป็นคือเขาว่าอยู่ เอาถาดพลาสติก คุยกันนะ มันมีสารครับ
ออกฮ้อนหูคอวับๆ เลย
เป็นหยัง จ้ำมะกอกก่อน
มันเผ็ด
เผ็ดก็กินน้ำเนาะ
ถ้าเผ็ดๆ นี่ แฮงไปกินน้ำลงแฮงสิจวด
มันเผ็ดเลย
คันบ่าวท้าวนี่แฮงเผ็ดๆ นี่แฮงกัดหมากพริกลงบ่
ลองคอ เห็นบ่ ไปละตะเวน ไข่หลังหมู เข้าท่าเด้พี่น้อง
ไผก็กินตับหมู
แม่น ถ้าเอามาย่างนะ ย่างใหม่ๆ นี่แซ่บ ลมเย็นดีครับ ลมบ่อยๆ เบิ่ง หอมชีพี่น้อง ยุบ มันจั่งคัก
จั่งว่าอย่าไปใกล้มันเด้อ หอมตัวนี้
สีๆ
มันสีๆ
โอ้ เอ้า ใส่บักกอกก็คักแหละ ใส่หอมชี มันเข้าห้องๆ ซื่อๆ ครับ
กินฮองท้องบ่
จริงๆ คืออยากกินอย่างนี้
จะมักเนื้อนุ่มเนาะ มันพลอยดี
นุ่มดี ว่าผักกาด เก็บใหม่ๆ จากสวน ถืกแดด ยุบหมดเลย
เก็บยามกลางเว็นเนาะ เขาให้เก็บยามเช้ากับยามแลง
บ่
ยามอากาศมันเย็นๆ ถ้าอากาศมันร้อนๆ เก็บมามันก็เหี่ยว
ถือถุงน้ำแข็งมาเก็บแบบบ่
มันเย็นๆ แม่นบ่ ก็ได้ สิเป็นหยัง เก็บแล้ว แล้วก็ยัดใส่ถุงน้ำแข็ง สด
กวนแล้ว
สิกินมะกอกของแท้เลยบัดนี้
หอมชีอยู่กับตำหมากหุ่งบ้า เข้าท่าเด้พี่น้อง ถ้าไปซื้อนำร้านเพิ่นผัดได้ผักกับอิหยังก่อน กะหล่ำบ่
ผักกะหล่ำ ผักสลัด
บ่าวท้าวว่ามันบ่ถึงใจ
มื้อนี้ขาดหยังเจ้าฮู้บ่
<laughs>
ขาดหยัง ขาดบักมะระ
มันบ่มีเนาะ
<laughs> โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง
เนี่ย
ขออนุญาตกินน้ำ
แฮงเผ็ดแฮงกินน้ำ
จวดก็ให้มันจวดซะ
แฮงเผ็ดแฮงกินน้ำ
กินน้ำรองจักหน่อย เผ็ดแฮง
โอ้ กอกมันสิหอมดีเว้ย พี่น้องผู้ใดที่เคยกินตำหมากหุ่ง ตำบักถั่วใส่บักกอก บรรยากาศยามเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ คักเลยพี่น้อง
ติดแข้วไหม ติดแข้ว
เอามา
ยามนี้มันก็ตำหมากหุ่งแล้ว ยามเกี่ยวข้าวเนาะ
ยามเกี่ยวข้าว กินฮองท้องซื่อแล้วครับ
กินข้าวฮองท้อง
แม่น ยุบใส่น้ำตอนบักพริกมันจั่งบ่เผ็ด
เอาโลดเจ้า
ว่าสิยุบบักกอกใส่น้ำ
เจ้าก็ร้อนแต่ละหน่วยมะกอก
มันก็
ยำเข้านำหน่วยมะกอก
เพิ่นว่าตำใส่บักกอกมันสิแหล่ มันบ่แหล่ครับ หน้าบ่าวท้าวมันแหล่ <laughs> มันมาแหล่หน้าบ่าวท้าวพี้
ก็แนวมันแม่นเนาะ
อ้อ ข้อยเห็นผัก
ผักหยัง
ผักอิหยังเกาะ
ผักดังสมดังขม
บ่ บ่ ผักขาด
โอ้ ผักขาด ผักขาดขี้หมู ผักขาดใหญ่
ขาดน้อยนี่ มึงลองมึง
ผักขาดใหญ่
เอาไปอ่อมใส่ เกิดอยู่ไฮ่นาพี่น้อง เอาไปอ่อมใส่น่องงัว
เจ้าก็บ่ล้าง
บ่ ฝนล้างให้แล้ว แม่น
พอดีเป็นชูรสใส่กัน เป็นจั่งใด เจ้านี่ก็โพดเนาะ ยังสิกิน ยังแต่สิกินนั่นต่อเฟือง
เขาว่ามันเด้าลิ้นแม่นอีหลี
แนวใดมันเด้าลิ้น
มันตอด มันตอด
ตอดลิ้น มันหิน มันหืน
มันหืน มันหืน
มันหืน
เอาบ่ ข่อยป้อน สู้บ่ได้
บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้ กินเนื้อกินหมูนี่มันอันนั้นอิ่มไวเนาะ
มันพลอย อิ่มบ่
มันอิ่มไว
มันมันนะ เบิ่ง หมากแตง
แซ่บเด้หมากแตง
แซ่บเพราะว่า หน่วยหนึ่งกัดอยู่สี่คำ แซ่บแล้วบ่
ก็แซ่บตั๊ว
อันแซ่บมันต้องหน่วยละคำ
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ <laughs> ก็เบิ่ง มันก็ทางอันนั้นหูคอแล้วเว้ย
ฮะ
ขนาดหน่วยละสองคำยังสิหย่ำบ่ได้ หน่วยนี้ให้สองคำ กัดไปละคำหนึ่งหั่น
บ่ได้
<laughs>
เอามา
เจ้าสิจกอีกอยู่บ่ข้าว ปิดได้ซั่น
เป็นห้องทองไง
เอาปิดไว้ค่ะ คันบ่ปิดติบข้าวเดี๋ยวเขาสิลักไปซั่น แฮงมีผู้เดียวอยู่ แพง ฮักแฮงแพงหลาย
เยอะ ผักไอ้ผักชีนะครับ กินกับ ยุบกับอันข้าวปุ้น ยุบกับตำบักหุ่ง โอ้ คักอยู่พี่น้อง
แม่นบ่
ลืมผักกาดเลย อีหลี ลองเบิ่งติ
เจ้าอย่าตั๋วข้อยได้
นี่ เอาเลย
จักหน่อย น้อยหนึ่ง
กินโลด
ย่านมันแซ่บหั่นนะ
ย่านมันแซ่บ
เอาจักหน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้บ่มักผักเนาะ
เป็นไง
พอฟังอยู่
เออ นี่คือ
พอฟัง คันใส่ซั่วข้าวปุ้นคืออยู่
เนาะ ตำหุ่งก็แซ่บ ตำเลย หาบ่าวท้าว ตะเว็นมันเที่ยง ก็มาตะเว็นเที่ยงนะ เจ้าบ่คือขาวแท้
คนงามเนาะ
โอ้ ยำมันคือแข้ว
โอ้ย เผ็ด
ฮะ
ถอยแล้วเด้อ เผ็ด
ใช่บ่ อ๋อ มันสิพาถอยหั่น
โดนๆ มาพ้อเผ็ดเทื่อหนึ่ง
สาวสีเพิ่นสู้เผ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง บ่าวท้าวว่ามันก็บ่ทันจวดแฮงปานใด
โอ้ย หมากพริกถุงละ 20 ใส่เบิดเลยค่ะพี่น้อง ปานนั้นยังว่าเบิดแล้วบ่หมากพริก เอามากัดแหน่ เพิ่นยังว่า กินบักแตงแก้เผ็ด
ครับ
มีแต่ว่ากินเนื้อกินหมูมันอยากอืดไวเนาะ มันอิ่มไว
อิ่มไว
บ่เบิดซ้ำ
บ่เบิด
เอาบักแตง
เดี๋ยวก็เบิด แซ่บบ่บักแตง
แซ่บ เอาบ่
เนาะ มันจะแก่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
ก็สิป้อน แข้วบ่ดีปานใดบ่นั่น กัดบ่ขาดปาน
กัดบักแตงก็บ่ขาด
พากันกินบักแตงแก้เผ็ดบัดนี้ เจ้าเผ็ดบ่หรือจั่งใด
เอ้า เจ้าให้กินก็กินแล้วนะ
บ่
เขาแล้วมันบัง
ไปเลย
เอา แซ่บๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศแดดใต้ฮ่มไม้ใหญ่ อาจสิดำๆ อึมครึมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คักหลาย กินกับผักหอมชีนะครับ ใส่กับย่างไข่หลังหมู แล้วก็ย่างเนื้อหมู แซ่บๆ ครับพี่น้อง เอา ก็ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่ขอมานะครับ ว่าอยากเห็นกินตำหมากหุ่งว่าซั่น จัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็แซ่บๆ คือเก่านะครับ เผ็ดๆ จวดๆ สาวสีว่าจวดว่าซั่น
จวดค่ะ <coughs> เดี๋ยวเด้อ บัดยามเจ้าลา ให้เจ้าลาแบบดีเจเบิ่งดู
เอาลาแบบดีเจ
<laughs> ลาแบบดีเจ
เดี๋ยว ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ไอ <laughs> นี่ล่ะ กินเผ็ดแล้วมันก็สิมีเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ เอา ลาแบบดีเจ ลาจั่งใดล่ะ
หมดจากนำเจ้าแล้ว
เอา
ลาเบิ่งดู
บ่อยากจากเวลาผัดมาไล่พี่น้องเอ้ย บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นผัด
แน่
แน่
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่ บ่อยากจากเวลาผัดมาไล่ บ่อยากไกลพี่น้อง เวลานั้นผัดจองมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปได้แล้วบ่
ไปได้ ไปได้
<laughs> อ้าว ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากคือเก่าครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ